โดมู โอ ดำดำได้ด้วย เป็นเรื่องเลยทีนี้
ได้แล้ว
ไอ้อ้อมมันทำอะไรวะ
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ผมขอดูมันดิว่าไอ้อ้อมมันทำอะไรครับผมขอดูดิ
20,000
อะไรอ่ะมันให้ทำเสียง
โอ้แค่ 20,000
20,000 เท่าไหร่นะครับ
อะไรอ่ะ มันให้ผมทำเสียงอะไรวะเสียงสูงเหรอ
20,000เท่าไหร่นะครับ 24,000เนี่ยครับ 24 ลูกเลยนะ
เฮ้ยคือเกมอะไรอ่ะ
อุ้ย easy อ๋อมันรับนี่หว่า
คือเกมอะไรอ่ะ
<laughs> สูงไปหน่อย
ไอ้เหี้ยคนหรือควายวะเนี่ยแดกเยอะจังวะ
สูง มันสูงไปหน่อยอะดิ มาถึงมันสูงแบบสูงจัดเลยอะ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ได้
เป็นไรไอ้อ้อน เป็นไรอ่ะ
อาเธอฟ้าลื
พี่ดีไปซื้อหน้ากากกันเดี๋ยวพี่ดี
อ อ้าว
ไม่ซื้อเลย
ขอเลี้ยงหน่อยได้ปะล่ะ
ผ่าน
คนละหมื่น
ฮะ โอ้
ตัวเฮียอะไรเฮียอ้อนเนี่ยไอ้สัตว์
อีกแล้วเหรอมันหมดจะ100,000แล้วเนี่ย
อะไรวะเนี่ย โอ้อย่างยากอ่ะไอ้เหี้ยยากสัตว์กู
กดเงินกับพี่ชาย
มันยากกันวะเนี่ย
คนละหมื่นได้ปะล่ะ
ไม่ได
อากาศอ่ะ
้
โอ้งกจัด
พอแล้ว
งกเกินเนี่ย
เออฮะ
ผมยังไม่เคยใช้เงินลุงเยอะขนาดนี้เลยต่อวันน่ะ
กูต้องมันต้องพูดอะไรวะเนี่ย กูต้องพูดอะไรอ่ะเฮ้ยใครมีคำวะ
เท่าไหร่พี่10,000ปะ
10,000
มีใครมีคำอะไรปะสี่พยางค์
ผมเล่าอะไรให้ฟังว่าเมื่อคืนฮ่าๆเลย มันมีโจรจะปล้นลุงใช่ป่ะพี่
เออ
ที่ลุงเขาเรียกรวมรวมตอนกลางคืนอ่ะมันมีโจรจะปล้นลุง
เออ
แล้วอยู่ดีลุงเขาก็บอกว่าไม่ต้องมาก็เลยโทรไปหาลุงว่าลุงอยู่ไหน ลุงเขาบอกอยู่สอนอผมก็รีบไป เสร็จปุ๊บก็เห็นลุงนั่งอยู่ ก็เลยเดินเข้าไปหาตลอตลอก็ให้เข้าสอนอใช่ไหม แล้วโจรมันก็พูดว่า ไม่น่ามาเจอแกนี่เลยกูปล้นแค่ครั้งแรกเอง
ใช่เหรอ
แล้วผมว่า
ใครวะ
ไม่อารมณ์เหมือนแบบว่ากูเพิ่งปล้นครั้งแรกก็เจอรุ่นโตซะละ โคตรหลุดอะเมื่อคืน
แป๊บนึงชิโร่พี่ขอดูนักร้องเสียงเพราะแป๊บนึง
อืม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 
<laughs> มันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ
เธอฝากเรื่องมากอ้าว
เสียงได้เลย ได้เฉยไอ้เหี้ย
มาได้แล้ว
กูขอดูมาเล่นดิเหี้ยเนี่ย
เอ้ยลูกคอได้นะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยทำไมมันไวจังอะ
อยากเล่นบ้างวะ
ถือว่าลูกคอผมได้นะ
ไอ้เหี้ย
อ๋อมันให้ทำอีกรอบเหรอ พอยังอ่ะ ฝึกเสร็จยังอ่ะเนี่ย เอาแล้ว เติบโตอีกครั้งหนึ่ง
อยากเล่นบ้างวะไอ้เหี้ย
อืม อืมอืม อืม อันนี้ไง
ไอ้เด้อ
อาเธอร์387 เลิฟเวอร์
ขอบคุณพี่จินตนา13 เดือนนะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณครับ
เฮ้ย กูกำลังเล่น โอ้โหไอ้เหี้ยแต่ละอย่างอุ้ยเอา เป็นเรื่องอีกแล้ว
ผมขอนั่งดูไอออนเล่นด้วย น่าจะฮา
ลูกคอดีมากพี่เหมือน
ที่ ที่ ที่ผมฮาที่สุดเลยคือไอ้ที่ออนนะมันผมพูดตรงๆนะไอออนมันเป็นคนแบบไม่เคยร้องเพลงอะเข้าใจไหม ไม่เคยแบบไม่เคยร้องเพลงหรือว่าอะไรเงี้ยแบบเวลาร้องมันก็คือแบบ ร้องฮาฮาร้องมันปั่นอะแต่พอผมเห็นมันทำอย่างเงี้ยมันรั่วเว้ย
ได้ใช้ลูกคอที่ฝึกซ้อมมาแล้วดิ ไอ้เหี้ย ไปทางไหนวะเนี่ย ใช้คำว่าลาได้ไหมอะเคลาก่อนคืออะไรวะ มันมีกี่ด่านนะทั้งหมดอะ ถามได้ไหมครับว่ามันมีกี่ด่านอะ ฮะ
โหเสียงสูงนะเนี่ยอันเนี้ย
แล้วโอ้โหไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย อะไรอะอันนี้คืออะไรอะ เหมือนหมาหอนเลออนโอ้โห
แม่มขอดูตอนแรกมันดิ
ไอ้เหี้ยปากมึงดีน้อย
อ้าวมันไม่ลงไว้นี่หว่า อ๋อมันไม่ได้ลงไว้ดิตอนแรกอะ
เอา ทำไงอ่ะอันเนี้ย อันนี้คือยังไงอ่ะ อ่ะ ทำเสียงให้โดนสามอันพร้อมกันเหรอ เอะเอออะอะอะ อันแล้วมันต้องสตาร์ทแบบสูงๆเลยเหรอ ควายบ้านใครคลอดลูกอ่ะ บ้านพ่อไง เสียงสูงก่อนไล่ลงมา ตุ๊กเอาสูงไปป่ะนะ เราต้อง reset test ก่อนเหรอ สูงเอ้ยสูง ต่ำ สูง เอา
ผมนั่งดูในประเทศ
จะผ่านคืออะไรวะน่ะ
ลีละ อย่างรั่วไอ้เหี้ย
เดดูเดมูดาดีอะอะ อ๋อรู้แล้วมันต้องโดนให้มันเป็นจากสีชมพูเป็นสีฟ้าใช่ปะ ใช่ปะที่ผมเข้าใจถูกปะ อ๋อ โอ้โหไอ้เหี้ยยากเลยสัตว์ทีเนี้ย
มันหาที่เป็นไอออนนี่แหละ
In the mood โอ้ยเหี้ยค่ะเดี๋ยวนี้ โอ้โหไอ้เหี้ยอย่างยากอ่ะดู In the mood กูว่ากูเริ่มขออะไรสัตว์ กับเกมไอ้เหี้ยเนี่ย เจอ สูง เอ้ย สูงสูง ต่ำเอ้ย สูง สูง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 ยังยัง กูว่ากูต้องมีตัวช่วยวะ ใครเขาสี่ซอได้ยิน หนทางสู่การเป็นไอดอลนักร้องใช่ครับผมกำลังแบบเดบิวต์ไงผมก็เลยต้องมาแบบฝึก ใช่เหรอโดเอ้ยเหมือนจะง่ายนะถ้าโดเรมีฟาซอนอะ โด เร เอ้ย โดเอ้ย โด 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 เฮ้ย เสียงแหลมบวกสูง อ๋อใช่เหรอ เสียงแหลม เสียงแหลมมาก ดูกรอบสี่เหลี่ยมด้านซ้ายอ้อนร้องให้ตรงคีย์อ๋อ เออว่ะมันต้องร้องให้ตรงคีย์นี่ว่ะไอ้เหี้ยเออใช่ใช่เอาใหม่ เออสูง มันนำไปก่อนเลยอ่ะ เลยอ่ะ ต่ำ ตูต่ำนั่นไงเป็นเรื่อง ไปต่อเว้ย เฮ้ยไม่ตลกนะครับอันนี้ฝึกร้องเพลงนะจริงจังนะครับไม่มีตลกนะ โอ้โห กูสามารถทำให้มันขึ้นลงขึ้นลง ได้ด้วยเหรอวะ
อืม
ตู ตาม ไปเลย ไอ้เหี้ย
เว้ย
ไอ้เหี้ยยากจังวะ โอ้ โอ้ เอาใหม่ไหมโอ้ โอ้ โอ้ อ้อนบอกนี่ยากใช่ไหมเดี๋ยวเจอด้านเสียงอ้อมหิน เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงจิบน้ำก่อนเออต้องจิบน้ำว่าแล้วไอ้เหี้ยเสียงมันแหบไง เสียงมันแหบแล้วมันไปเสียงสูงยากไง
เอออาจจะจริง
เออไอ้นี่ ใช้ได้นะถือว่าทำดีทำดี ต้องมีจิบน้ำหน่อยไหม
ไอ้เชี่ยอยากลองว่ะอยากเล่นว่ะ
ได้บัว ไอ้เหี้ยมัน อันนี้มันคือคีย์เหี้ยอะไรวะคีย์ตัวจีอะ โต อ๋อ ยังไม่ถึงเดือน12แต่ได้ยินเสียงหอนหาคู่ละ ดูปากมันพูดอะ มันต้องเริ่มจากสูงใช่ปะ สูงแป๊บนึง สูงเอ้ยสูงอ่ะ สูงสูงอีกได้ไหม ฮะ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  ไอ้เหี้ยมันทำยังไงให้คีย์มันไปสูงขนาดนั้นวะ มันต้องเริ่มจากเสียงเหี้ยอะไรวะ อาเธอร์เอ้ยจะรู้อะไรอะ อาเธอร์ฟานเอาโอ้โหอย่างยากอะ
เฮียตัวเฮียเลยอ้อนไอสัตว์
ปาสิทธิโชคเอาไม่ได้ไม่ได้แล้วได้แล้ว
<laughs>
ไม่ได้นะอย่างนี้ได้ละรู้ละ รู้แล้วผมรู้แล้วรู้ทางละ เหมือนผมจะจับจุดได้แล้วนะคนหนึ่ง ปาสิทธิ์เอ้ยไอ้เหี้ย โชค ไอ้เหี้ยมันไม่ลงล็อกอะ โชค ไอ้เหี้ยมัน ไม่ลงล็อกวะ โชคโชคโชคเอา ไปลง โชค เสียงกูมันไม่สูงวะทำไมเสียงกูมันไม่สูงวะ โชค โชค เอ้าไอ้เหี้ย โชคโชค โชคเอ้าไอ้เหี้ยมันขาดแบบมันเลื้อยอ่ะ
เอางี้ดีกว่าผมเป็นโค้ชให้อ้อนดีกว่าผมเป็นอยู่
โช คโอ้
แป๊บนึง
ยากจัง ลาฟาฟามี ลา ลาอะอ้าวมันไม่เห็นขึ้นให้
Connected.
อ้อน
เลยอะ
Channel switch.
อ้อนฟังพี่น้องเลิฟพี่จะเป็นโค้ชสอนให้เองพี่เคยเป็นครูสอนเสียงเพลงมาก่อน
เออ มาดิมาดิมาดิมาเออ
ฟังพี่นะเวลาพูด เวลาจะเรียกชื่อโชคใช่ไหม ถ้าอันบนสุดเนี่ยต้องเรียกโช
เออ อันนี้โค้ดมาบอกเองเลยเหรอ
คประมาณนี้ ใช่ต้องสาม step สาม step ฟังพี่ โช
ในขอ
คสาม step อ้อนฟังพี่สาม step ค่อยๆหย่อนเสียงลง
เอ อได้เลย โช โช
ค่อยๆหย่อนเสียงลง
Sound muted.
สูงไปเหรอ โช
นี่ก็บอกแล้วได้เห็นไหมได้
โ
ใครเข้าหมอลำมาไว้เหี้ย
โอ้ไม่ใช่ เพื่อนเลย มันบอกผมว่าเหมือนยีราฟโดนซอยอ่ะ
อะไรอ้อน
มันบอกผมว่าเสียงเหมือนยีราฟโดนซอยอ่ะ
<laughs> ไอ้ฟังพี่ เวลาร้องเพลงใช่ไหมต้องมีเสียงสูงกลางต่ำ
ฮะ
มีสาม layer เวลาไอ้สูงสุดจะต้องเป็นสูงเสียงสูงสุดเลย
เออ
ส่วนอันที่สองจะเป็นเสียงกลาง
เออ
เอ็งลองดิอ่ะเดี๋ยวพี่ปิดหูฟัง
Sound muted.
พี่ปิดหูฟัง
ไหนอะต้องเอาเสียงอะไรก่อนนั่นน่ะ เมื่อกี้มันจะได้แล้วนะ
Sound
โชคก็ได้
โช
resumed.
โชคคอดามเงี้ยแหละ
Sound muted.
คอดามเงี้ยแหละ
ดำดำนี่ไงได้ด้วย เป็นเรื่องเลยทีนี้
ได้ใช่
โอ้โหเอา เฮ้ยอันนี้ไม่น่าจะยากนะ
ได้
ไม่ยากหรอกเอ้ย เอา
จะอ้วกไอ้เหี้ย
โด เรมีฟา เฮ้ยมันโยกหลบได้ด้วยหรอดีๆ
Sound resumed.
อันนี้ต้องเป็นดาอันนี้ต้องเป็นเสียงต่ำก่อนดามคอโชกประมาณนี้อ้อนอันนี้
เอาดีๆ
Sound muted.
ใช่เหรอ ดามขอเอ้ามันสูงอะดิพี่ มันสูงอะดิ เอาใหม่เอาใหม่ โช โอ เนี่ย
ได้ได้ไงวะไอ้เหี้ย
โหชิวอย่างงี้ชิวเลย อย่างงี้ชิวเลย เฮียไปต่อสัตว์
โอ้โห
โอ้โหเฮียมันให้กูทำเสียงเฮียอะไรน่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ สูงต่ำสูงเหรอ สูงอะ โอ้โห เฮียอะไรเนี่ยมันให้ทำอะไรวะแบบ
อยากลองเล่นไว้เฮียผมว่าผมน่าจะผ่านทุกอันอะ
โอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ยมันให้ทำอะไรวะ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเหรอ มันต้องเริ่มจากสูงก่อนป่ะแล้วก็สูงสูงต่ำสูงต่ำเหรอ
Microphone muted.
ฮัลโหลอาเธอเอ้ยเดี๋ยวได้แล้ว อาเธออาเธอเอ้าทำไมมันไม่ชนน่ะ อาเธอเอ้า ทำไมมันไม่ชนน่ะทำไมชนแล้วมันไม่มีสีอ่ะ ลองคางดูครับ ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน เฮ้ยมันทำไงวะมันไม่ชนอ่ะมันไม่ชนคืออะไรอ่ะ คือเราจำเป็นต้องให้มันโดน6 อันป่ะเนี่ย ฮัลโหล โอ้ใช่เหรอต้องโดน6 อันเลยเหรอแล้วทำไมมันไม่โดนอ่ะเนี่ยผมโดนไปแล้วไม่ใช่เหรอ อันบนมันไม่โดนอ่ะมันคืออะไรอ่ะ น่าจะแค่ล่างซ้ายกลางขวาบนเปล่าพี่ คืออะไรวะ แล้วทำไงอ่ะ
Sound resumed.
มันไม่โดนอันบนอ่ะดิแสดงว่า
อ้อนพี่จะสอนให้น้อง จุดแรกก็คือ แถวแรกนะ อันล่างแถวสองก็คืออันบนแถวสามก็คืออันล่างเข้าใจไหมเป็นรูปสามเหลี่ยมอ้อนรูปบ้านเอาดิ
Sound muted.
เหรอ
เอาดิ
อะไรได้
Microphone activated.
หาคีย์ก่อนนะต้องหาคีย์นะ โช
Microphone muted.
ข้อเอ้ยมันต้องเป็นสามเหลี่ยมจริงมันสามเหลี่ยมจริง เออมันต้องสามบนสาม โช ข้อดำ นั่นไง
Microphone activated.
เป็นเรื่อง
ได้ไงวะไอ้เหี้ย
Microphone muted. Microphone activated.
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยอะไรอีกแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ กูกำลังพบเจออะไรกันอีกแล้วเนี่ย สูง อุ้ยขาดอย่างเดียวเอง คือต้องสูงสูงเอ้ยเมื่อกี้จะได้แล้วนะ โอ้โห
Microphone muted.
อาเธอร์ฟันอ๋อเหี้ยไม่ได้ ล้อหลอกอะ อาเธอร์ฟั นเหลือเอา ไม่ได้วะ เอาใหม่ เอาเหรออาเอ้ยเดี๋ยวนึง อาเธอเอา
Microphone activated.
อาเธอ อาเธอฟัน
Microphone muted.
กูได้อย่างยากเลยนะเนี่ย แม่งหลบกูสองอันในสัตว์
Microphone muted.
ไอ้เหี้ยเกมเหี้ยอะไรวะ อาเธอ ฟัน หรือเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้แนวนะรู้แนวนะ ได้แล้วได้แล้ว
ตัวเฮียเลยเฮียอ่อนนะไอสัตว์
อาเธอ ฟัน เหลืองเนี่ย ได้
ไอ้เหี้ยอ่อนไอสัตว์
เอาเลยดิ ผมว่าผมแม่งเป็นอิสระไออัจฉริยะในด้านการใช้เสียงวะ โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย มันให้กูทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ย อ๋อโดนกลางล่างแล้วก็ ขวาบนแล้วก็ขวาบนสุด ต้องเปิดจากเสียงอะไรวะ น่าจะเสียงโชคได้อยู่นะเสียงโชค โชคเดี๋ยว
Microphone muted. Microphone activated.
โชคคอดามอ้าวไม่ได้ เอาใหม่มาโชคเอาเหี้ย หรือว่าต้องเป็นอาเธอร์ อาเธอร์
เออ
เฮ้ยเมื่อกี้ได้นะอาเธอร์เอา สูงไปหน่อยวะ โชคโชคคอเอา โชคเอ้ย โชคคอ โชคคอ
เออเออ
เกมเหี้ยอะไรวะเย็ดแม่ ตามสูงอ้าว อย่างนี้ได้เหรอ
Microphone muted. Microphone activated.
อืม ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอันนี้เหี้ยจริงๆนะ
ตึงจัดอะไอ้เหี้ยโคตรตึงอะ อะไรอีกแล้วเนี่ยให้กูทำอะไรอีกแล้วเนี่ย ฮะ กด E เพื่อตีระฆัง
อืม อืม
คืออะไรวะ อ๋อ เอา นี่ได้ป่าวะ
อืม อยากเห็นผมเล่นเกมนี้เหรอเอาดีๆคนดูเอาดีๆ
เหี้ยเกมแม่ง หนุกอยู่นะ คุ้มยังวะ300 บาทผมเอ้า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อันนี้อะไรวะ
ผมกลัวมันฮาเว้ยอย่างเดียวเลย
โอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย
กลัวมันฮา
นี่กูทำอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อืม คืออะไรอ่ะ อืมเอ้า มันให้ทำอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรวะ อันนี้คืออะไรอ่ะมันให้ทำอะไรอ่ะ เลือกสองระฆังเหรอ อืม อะไรวะ มันให้ทำอะไรอ่ะ อืม คืออะไรวะแล้วเมื่อกี้ผมผ่านได้ไงวะ คืออะไรอะต้องร้องเสียงต่ำเหรอ คืออะไรวะ เอา ตีไม่ได้ละ โอ้โหยากเลยทีนี้เฮียคือเฮียอะไรอ่ะ
ไม่ดีไหนวะ